สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า วันนี้สิงห์เฒ่ามีกีตาร์มาแนะนำตัวหนึ่งสมัยผมเป็นช่วงยุควัยรุ่น ผมจะเจอแต่ ibanez Roadstar ซะส่วนใหญ่ นี่ผมก็ได้มาจากเพื่อนในกลุ่มนี่ฮะเพจซื้อขายเพื่อนหลายๆคนคงจะเห็นนั่นแหละ เป็น Roadstar ทู ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ อาร์ เอส สี่หกหรือศูนย์หรืออะไรสักอย่าง สี่ห้าศูนย์อะไรสักอย่างฮะ ก็ได้มาสภาพก็เกือบ เกือบจะสมบูรณ์นะแต่บางอย่าง ก็ มัน fret กระโดดผมเลยไปให้ช่างขี่ช่วยสปาให้แล้วก็เปลี่ยน fret ให้เพราะว่า fret มันบางบาง fret มันก็กระโดด แล้วก็ดูแลทัชทง touching ตั้ง setup ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ที่มันมี story กับผมค่อนข้างเยอะมากตอนสมัยช่วงเป็นวัยรุ่นกีตาร์ตัวนี้อยู่ในช่วง ปีแปดสาม ปีแปดสามครับก็ประมาณสี่สิบเอ็ดปีที่แล้วรู้ว่าเพื่อนๆบางคนเกิดกันไม่รู้เกิดกันหรือยังครับ สี่สิบเอ็ดปีที่แล้วช่วงนั้นผมจำราคาไม่ค่อยได้แต่รู้ว่ามันไม่ไม่ไม่กี่พัน เพราะช่วงนั้นตอนที่ผมอยู่จังหวัดอุดรนั้น กีตาร์รุ่นนี้ ที่ตามร้านขายเครื่องดนตรี ซะส่วนใหญ่ช่วงนั้นมีค่อนข้างมีหลายรุ่น มี Roadstar มีอ่ามีทั้ง Roadstar แล้วก็มีรุ่นเบเซอร์ แล้วก็ มีมีมันมันค่อนข้างหลายรุ่นฮะแล้วก็กีตาร์ทรงนี้จะจะไปอยู่ ประจำตามโรงเรียน ตามวิทยาลัยถ้าส่วนใหญ่ค่อนข้างเยอะครับทั้งเบสทั้งกีตาร์ บางโรงเรียนก็จะเป็นเหมือนเหมาจะเป็นแบบลักษณะ ถ้าบางบางโรงเรียนหรือบางวิทยาลัยก็จะเป็นมายาถ้าส่วนใหญ่นะกีตาร์กับเบส บางโรงเรียนก็ เป็น Ibanez แต่ผมจะเจอ Ibanez ค่อนข้างจะเยอะ ตอนนั้นผมออยู่วิทยาลัยอาชีวะ ก็ เป็น Ibanez Roadstar นะฮะจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วสภาพก็เก่าช่วงช่วงนั้น ผมก็เลยติดฝังใจอยู่กับ กีตาร์ ibanez Roadstar ก็เลยไปไปตามหาจนได้นะครับแต่รุ่นนี้มัน คล้ายๆกับแบบจะมีหมุดตรงนี้คล้ายๆเหมือนเป็นทำเหมือนคล้ายเหมือนล็อกสายแต่มันก็ไม่ไม่ใช่ล็อกผมไม่รู้ว่าจะทำมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นก็ลูกบิดก็ไม่ใช่ล็อกสายนะถ้ามันเป็นกีตาร์สมัยเก่าอืม แต่มันก็มีคันโยกอะไรอยู่ประมาณนี้ฮะ ที่ผมเล่นอยู่ประมาณนั้น มันสมัยวัยรุ่นเราชอบก็เลยอยากได้ไปเจอวงดนตรีสตริงคอมโบเล่นตามในคลับในช่วงแถวบ้านผมเนี่ยเขามาเช่าบ้านแถวนั้นก็ ใช้ Ibanez รุ่นนี้ค่อนข้างจะเยอะผมก็เลยจำเฮ้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งกูต้องมีนะ ผมก็ไปได้มาตัวหนึ่งแต่สภาพมันไม่ค่อยดีผมได้มาจากคุณ แล้ววงตีสิบกีตาร์วงตีสิบของคุณวิทยวัฒน์ แกก็ให้ ให้ทราบผมมาแล้วผมก็มา บูรณะต่อ เห็นตัวนี้ที่เคยเห็นผมอัดทำคลิปอยู่บ่อยๆ Roadstar ตัวนี้ ให้ผมมาว่าพี่ชายแก แกไปทำไปเจาะเป็นไอ้นัดไฟโรไว้แต่ผมก็ไม่ได้ใช้เราทำเอามาใส่หลอกเฉยๆ ด้านหลังก็มาเจาะรู ก็มาได้มาเป็นซากไม่มีไม่มีอะไรเลย มีอ่ามีหย่อง ผมก็ไปตัด pickguard แล้วก็หา โมไปเรื่อยเปื่อยพื้นชีวิตมันก็ยังเล่นผมก็ยังใช้เล่นเวลา ทำงานอยู่ พอช่วงนั้นนักดนตรีรุ่นพี่เขาก็เล่นเขา ใช้แต่ Ibanez Ibanez ค่อนข้างขาย ขายเยอะที่ที่จังหวัดที่ผมอยู่นะ ก็เลยจำติดติดตามมาตลอดเลยเห็นชอบเลยชอบรีมาเจอเห็นไอ้เลยซื้อ ทิ้งไว้ราคาตอนที่ผมซื้อก็หมื่นเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่สมัยตอนที่ผมอยู่ประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วมันไม่ได้ราคานี้เราธรรมดาครับมันมันนานมากมันก็ไม่กี่พัน แต่ไม่เป็นไรมันเป็นกีตาร์ที่เรามันมี story กับเราค่อนข้างเยอะ ผมฝึกกีตาร์ไปดูไปยืมเขาเล่นกันตรงนี้ไปที่ไหนก็เจอ ยี่ห้อนี้ที่ส่วนใหญ่ ก็เลยชอบอ่ะ เลยซื้อเก็บไว้เดี๋ยวค่อยๆบูรณะทำให้มันดีให้มันเหมือนเหมือนเดิมเพราะผมเป็นเป็นคนที่ชอบรุ่นนี้มากเลย ตอนที่ไปยืมเขาเล่นเราฝึกเล่นดนตรีรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่เขาจะสอนอยู่ประจำสอน การ picking ที่ส่วนใหญ่ picking การตี อ่าในในกลุ่มกลุ่มคอร์ดอย่างผมยกตัวอย่างเพลง ผมก็เลยจำกับยี่ห้อนี้นะ จะเจอเพลงอ่า Carpenter Carpenter เพลงไอ้ Yesterday One One More ได้ให้ผมนั่งฝึกอยู่อย่างนั้นเนี่ย ผมก็ฟังฝึกยืมกีตาร์พี่เขามานั่งฝึก เพราะบ้านอยู่บ้านเขาอยู่ใกล้บ้านผมพอดี นั่งฝึกจนปวดมือสมัยนั้นเราก็ยังยังเป็นเด็กช่วงจะเข้าไปรุ่นพอดี อย่างเพลง Yesterday One More อยู่ที่อีนั่งฝึกเนี่ย คือคล้ายๆเหมือนสไตล์เรียกสไตล์เปียโน picking แจ้งติงแจ้งแตงแจ้งเนี่ย นั่งฝึกคอร์ดเขาสอนคอร์ดผมดีมากเลยนะดีผมผมโชคดีที่ผม มีนักดนตรีรุ่นพี่สมัยยุคนั้นหลายๆคนบางคน สอนเสร็จก็ไปกินเหล้าดูดกัญชาอย่างเงี้ยแต่เขาดีเขาใจดีเขาจะสอนเราก็ได้เปรียบเราก็ไปยืนมองดู อย่างคอร์ด E แล้วคอร์ด on มาสิ พอมาเจอ C C sharp minor ค่อนข้างยากเพราะมันทาบมันสมัยก่อนมันเด็กพอทาบพอมายากเข้าไปอีกมีการใช้นิ้วนิ้วโป้งที่เราใช้อยู่มามา on นะตรงตรง B เราก็ไม่เคยเจอสมัยตอนเราช่วง วัยรุ่นว่าอะไรคอร์ดบ้าอะไรมาเล่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเป็นคอร์ด on C sharp minor แล้วมา on ตัว B เบสเป็นตัว B แต่แล้วก็มามาคอร์ด A เบสมา on A แต่ตัวนี้ยังเป็น C sharp minor เป็น นะ อ่ามา G sharp minor seven แล้วมา G G sharp dim เออ คอร์ดนี้พอเจอคอร์ดนี้โอ้โหใบแดกกันยากมันทาบ นี่ผมทับมันนี่มันเหมือนในทาบมันสนามมัน B flat เราสมัยนี้นะผมว่ามันยากนะสมัยก่อน นิ้วกลางมาเป็นคอร์ด G sharp อยู่ก็นิ้วนางมาใส่สองช่องที่สี่ก็เล่น โอ้โห เออไม่ใช่ฮะใส่สองช่องที่ สี่ บอกว่าโอ้มันมันยากที่เนาะมันเหมือนกับ B dim แต่นี่ แล้วก็มา F sharp minor seven แล้วก็มา B เลย นั่งฝึกอย่างเงี้ยโอ้โหพระเจ้า ยากชิบ เวลาเป็นช่วงวัยรุ่นผมมานั่งเล่นกับกีตาร์ Roadstar นะ เคยจำว่าเลยชอบ อยากมีไปเก็บไว้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีในช่วงยุคนั้นผมเล่นอยู่ในช่วงยุคนั้นมันจะมีเพลงนี้ ผมก็ไม่ค่อยชอบนะมันเพลงเหมือนกับวงเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูแฟน วงเพลเยอร์วงเพลเยอร์ผมชอบผมชอบฟังแผ่นเสียงไงในช่วงนั้น หมายยุคนั้น พ่อผมไปทำงานอยู่ในอ่าในกองบินยี่สิบสามฝรั่งให้มาให้เครื่องเครื่องเล่นแผ่นเสียงมา ก็ถึงได้เพลงนี้มันเป็นเพลงเพลงมันดังในยุคนั้นมันเพลง Baby Come Back เล่นไม่ได้ครับผมสมัยนั้นเล่นไม่ได้หรอกฟังนั่งดูพวกนักดนตรีที่ในคลับในบาร์นั่งดูเขาเล่น พี่คนนึงเขาสอนเว้ยสอนผมนะเป็นลูกนึง ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ยุคนั้นมันคืออะไรแต่ค่อนข้างยากนั่งฝึกจนปวดข้อปวดนิ้วนะอยู่ในบล็อก C minor พี่เขาเนี่ย pick ก็ไม่ได้ใช้นะเขาใจเนี่ยเอาริโป้ดิดอยู่เดียวอะ เนี่ยประมาณเนี้ย ยุคนั้นยุคสมัย เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วผมว่ามันค่อนข้างยากนะเว้ยเนี่ย สายสี่ช่องที่แปดทำออนมาสิบ สายสามเหมือนกัน แล้ว pull off กลับมาขึ้นมา สิบ pull off มาแปดแล้วลงไปใหม่ สายสามลงไปสายสามแปดมาสิบพอถึงสายสามช่องที่สิบแล้วดัน ลูกนี้เป็นลูกสบายสำหรับเพื่อนๆน้องๆสมัยนี้ฝึกเป็นขี้เปียกกันมั้งเลยสบายง่าย Hammer on pull off กลับลงมา ลูกนี้ ลูกนี้เป็นลูกอ่าสุดสำเร็จที่เขาฝึกกันสายหนึ่งช่องที่แปดและสายสองช่องที่สิบเอ็ด pull off มาแปด สายสามช่องที่สิบดันขึ้น แล้ว pull off กลับมาช่องที่แปด แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องสิบเป็นบล็อกคอร์ดสี่สิบเนี่ย พี่เขาให้ผมฝึกอยู่อย่างนั้นนะดนตรีรุ่นพี่สมัยนั้นเขาเล่นเขาจะเล่นเพลงนั้นยุคนั้นจะมีดังที่เป็นเพลงแนวฟังเป็นช่วง แนวเล่นเพลงช้าๆก่อนก็เข้าเล่นเพลงเร็วในดิสโกเทคสมัยยุคนั้นนะ มันเป็นไนท์คลับแล้วก็เต้นรำกันน่ะ เคยเป็นยุคนั้นเพลงที่ดังจะเป็นคณะ บี จี บี จี ดังแล้วก็มีเพลงของวงนี้ Baby Come Back เต้นหาเพลงเพลงเพราะครับเพลงเพราะนี่จะมีลูกที่พี่เขานั่ง สอนผมก็จำได้ลูกเนี้ยประจำเลย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายๆคนลูกนี้ก็เป็นลูกเหมือนลูกโซโล่สุดสำเร็จไปแล้ว ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็จะจำได้ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเพลงที่พี่อ่า ไปขอแอบรับวิชาพวกนักดนตรีรุ่นพี่เมื่อก่อนเคยเห็นเนี่ย นิคเคชอสมัยยุคไอ้ดิสโกเทคพวกไอ้รัฐสกสเก็ตแต่แต่ก่อนเนี่ย มีเพลงดังเพลง Wild Boy ในคีย์ D minor อ้าวเราเล่นยังไงวะไม่เคยเห็นไอ้ไอ้วง เอ็ม วี ก็ไม่เคยมีสมัยก่อนไม่มีก็นักดนตรีต้องไปใส่พึ่งนักดนตรีเขาอะ มันขู่คีย์ D minor พี่เขาสอนผมอย่างเงี้ย มันเป็นแบบเหยียบเสียงแตก พยายามเล่นแล้วก็ลูดทิ้งเนี่ยบล็อกเนี่ย พอพอเป็น A A มันจะมีช่วงอ่ะที่เป็นปัจจุบันเขาเรียกว่า sus four ใช่ไหม สมัยก่อนผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าคอร์ดอะไรแค่ hammer on มาสายสองช่อง ที่หกอ่ะ E B flat เนี่ย flat พอ A minor พอ A บล็อกที่ห้าเนี่ย แล้วก็มาดิดสายสี่แล้วก็ hammer on มาสายสองและหกสมัยก่อนเราก็ไม่รู้นะเราเราเล่นเราฟังบอกเฮ้ยทำไมนักดนตรีรุ่นเก่าทำไมหูดีไงวะไม่ฟังออก ประมาณนั้นผมก็เลยแบบ พยายามที่จะไปสอบหาพวกนักดนตรีพวกตามไนท์คลับตามบาร์อะไรพวกนี้แล้วพวกนักดนตรีเหล่านี้พวกรุ่นพี่เหล่านี้ผมว่าเป็นคน หูเทพนะ ฟังเพลงเพื่อเพราะสมัยก่อนมันไม่ได้มีเครื่องแกะ แกะเพลงเหมือนสมัยปัจจุบันที่ใช้พวกเพื่อนคนเห็นไอ้ไอ้เป็นเด็กแล้วใช้ใช้ตลับเทปแหย่เข้าไปแล้วมันแล้ว ใช้ฟังก์ชันที่เป็นเครื่องเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็จะช้าลงใช่ไหมล่ะ แต่สมัยยุคนั้นมันไม่มีต้องเรียนพี่มี มันจะมีแบบฟังเพียวๆ กับอ่าถ้าดีหน่อยก็จะเป็นอ่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงใช่ไหมล่ะเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันจะมีอ่าโลกดมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะฟังง่ายแล้วหัวเข็มอ่ะ ฟังเพราะกอเท่านั้นมันจะช้าลงได้ไง เนี่ยผมเคยเล่นประจำเราโดนพ่อด่าประจำหัวเข็มมันจะเสียไงมันรู้สึกว่ามันเล่นมาไปเล่นเราชอบเล่น scratch นะ แคกๆเนี่ย ประมาณนั้นแหละ นี่มันเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ก็เลยมีเรื่องเล่า ตามภาษา ผู้เฒ่าเนาะคนแก่กับกีตาร์ตัวนี้ที่ผมเพิ่งได้มา ibanez Roadstar อาร์ เอส อะไรสักอย่างนี้ จำไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวคล้ายๆเป็นสีครีมแล้วแต่ผมดูว่าเป็นสีทอง อ่าเป็น เป็นอะไรที่ผมเพิ่งได้มาก็มี story ตอนสมัยผมวัยรุ่น นะครับก็เลยพอเจอก็เลย คว้ามาเลย จบครับ story เรื่องเล่า ดีๆจากสิงห์เฒ่าดีครับ